และนี่คือ สิบ Gesture สำหรับ iPad ที่ช่วยให้การใช้งาน iPad ของคุณนั้นง่ายขึ้น จนทำให้คุณต้องหลงรัก iPad และที่สำคัญดูคลิปนี้จบเมื่อไหร่ คุณใช้งาน iPad เหมือนระดับมือโปรอย่างแน่นอน ฟันธง สำหรับการใช้งานใน iPad นี้หลายคนก็ยังคุ้นเคยในวิธีเดิมๆนะครับ นั่นก็คือโดยการที่ว่าเราแตะบนคำสั่งบนหน้าจอของ iPad ตรงนี้ว่าให้เรากดปุ่มตรงไหนทำการ Recent Back หรือในอีกวิธีหนึ่งที่เราคุ้นเคยกัน นั่นก็คือการใช้ Resistive Touch นะครับสำหรับการใช้งานในส่วนของ iPad นะครับ หลายคนก็ยังคงคุ้นเคยในวิธีเดิมๆ เช่น การใช้ปุ่ม Assistive Touch นะครับ ก็คือเป็นการใช้ปุ่มลอยเสมือนนะครับ โดยการที่ว่าเราแตะคำสั่งปุ่ม Home Multitasking หรือรวมไปถึงเปิดในหน้าในส่วนของ Recent App ในส่วนตรงนี้ แต่ถ้าจะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าเราใช้อีกวิธีหนึ่งที่มันง่ายสะดวกรวดเร็วนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้ปุ่มลอยเสมือนอย่าง Assistive Touch ในส่วนตรงนี้ แต่เราจะใช้อีกวิธีนึงนั่นก็คือโดยการเราจะใช้คำสั่งของ Gesture ซึ่ง Gesture ตรงนี้เนี่ยเราก็คุ้นเคยในส่วนของมือถือ Android ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการวาดรูปวงกลม เพื่อการเปิดกล้องวาดรูปตัว V เพื่อเป็นการเปิดไฟฉาย หรือรวมไปถึงการแคปหน้าจอด้วย สาม นิ้วในส่วนตรงนี้ ซึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าหลายคนเนี่ยก็ยังมีความสงสัยว่า เอ๊ะแล้ว gesture ตรงนี้มันหมายถึงอะไรนะครับ นั่นก็คือเป็นการใช้งานท่าทางสัมผัสนะครับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการวาดรูปวงกลมเปิดไฟฉาย เปิดแอปหน้าจออย่างอื่นอะไรพวกนี้เหมือนที่ผมได้กล่าวไปเมื่อข้างต้นนะครับ แต่ว่าใน iPad ตรงนี้นะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยใน iPad ก็ได้มีการพัฒนาในส่วนของ iPad โอ เอส เวอร์ชันสิบสี่ ซึ่งเวอร์ชันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าทางผู้พัฒนาในส่วนของ iPad ตรงนี้ ได้มีการใส่ฟีเจอร์ลูกเล่นโดยเฉพาะในส่วนของ Gesture ตรงนี้ให้เราได้ใช้งานกันอย่างเพียบเลยนะครับ และในคลิปนี้เราได้ทำการรวบรวม สิบ Gesture สำคัญสำหรับ iPad ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งาน iPad ได้อย่างง่ายดาย
Nice.
และที่สำคัญถ้าดูคลิปนี้จนจบเมื่อไหร่ คุณอาจจะได้ใช้งาน iPad เหมือนระดับมือโปรเลย ก็ว่าได้ จะมีอะไรกันบ้างงั้นให้ทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันก่อนนะครับ และถ้าเกิดว่าใครเพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกงั้นฝากกด Subscribe ในช่อง sd Tech กันก่อนนะครับ พร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปเทคนิคดีๆจากพวกเราครับ เริ่มจาก Gesture แรกที่จะแนะนำกันนะครับ นั่นก็คือในส่วนของศูนย์ควบคุมอุปกรณ์ หรือในส่วนของ Action Center ในส่วนตรงนี้ก็คือเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในการใช้งาน iPad นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเชื่อมต่อ Wi-Fi อินเทอร์เน็ต มือถือ Hotspot หรือรวมไปถึงการเปิด จี พี เอส หรือ Bluetooth นะครับ โดยในส่วนตรงนี้เนี่ยเราสามารถเปิดได้ง่ายๆนะครับ นั่นก็คือโดยการที่เราเนี่ยไปที่บริเวณหมายเลขแบตเตอรี่บน iPad นะครับ จากนั้นก็กวาดลงมา เพียงแค่นี้ในส่วนของ Action Center ก็จะปรากฏให้อย่างอัตโนมัติ Gesture ต่อมานั่นก็คือค้นหาอะไรก็ง่ายไม่ต้องพึ่งพา Siri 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 ในส่วนตรงนี้ก็คือเป็นการค้นหาได้ทุกอย่างนะครับค้นหาในส่วนของแอปพลิเคชันที่เราดาวน์โหลดมาทั้งหมดหรือรวมไปถึงการค้นหาในบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องการอยากจะ search นะครับซึ่งในวิธีตรงนี้เนี่ยมันจะใช้งานได้ง่ายมากเพียงแค่คุณเนี่ยเอานิ้วเนี่ยไปกวาดลงมาตรงกลางหน้าจอนะครับกวาดลงมานะ จากนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นแถบในส่วนของค้นหา แต่ว่าในส่วนของค้นหาตรงนี้ก็คือเราสามารถค้นหาแอปพลิเคชันที่เราต้องการจะดาวน์โหลด หรือหาแอปที่เราดาวน์โหลดเอาไว้แล้ว หรือรวมไปถึงเราต้องการที่จะหาข้อมูลหรือหา keyword อะไรก็ตามแต่เนี่ยเราก็สามารถค้นหาลงไปในนี้ได้เลย โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องทำการเปิดในหน้าเว็บเบราว์เซอร์แล้วก็ทำการพิมพ์ลงไปในเว็บไซต์ Google อีกทีนึงให้เปลืองเวลาในส่วนตรงนั้น โดยวิธีใช้งานเนี่ยเพียงแค่แตะนะครับแล้วก็สั่งการค้นหาเลยก็ได้ สมมติว่าผมต้องการที่จะค้นหาอย่างราคาบิตคอยน์ตรงนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ทำการ search เข้าไปเลยว่าราคาบิตคอยน์ตอนนี้ โดยในส่วนตรงนี้เนี่ยจะทำการเด้งไปยังในส่วนของ Safari นะครับแล้วก็จะเห็นผลลัพธ์แล้วนะครับว่าราคาบิตคอยน์ตรงนี้จะอยู่ตรงที่ประมาณ หนึ่งล้านบาทนะครับ Gesture ที่สาม widget หน้าแรกปรับแต่งเองได้ หลายคนเนี่ยก็ได้มีการทราบข่าวคราวมาบ้างแล้วนะครับว่าในส่วนของ iPad โอ เอส เวอร์ชันสิบสี่ ตรงนี้เขาได้มีการเพิ่มฟีเจอร์ widget มาให้เราได้ใช้งานได้แล้ว ซึ่ง widget ตรงนี้เนี่ยปกติเราคุ้นในส่วนของ Android ถูกไหม แต่ว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยเขามีให้เราได้ใช้งานกันแล้วนะครับ โดยในส่วนตรงนี้ให้เราทำการไปที่หน้า Home ของ iPad นะครับ จากนั้นกวาดมาทางด้านซ้ายตรงนี้ สังเกตได้เลยว่าในมุมของด้านซ้ายตรงนี้ก็จะมีหน้าตา widget ให้เราทำการได้ใช้งาน ในส่วนตรงนี้คือเราสามารถปรับแต่งหน้า widget ตรงนี้ได้ว่าเราต้องการให้ widget ตรงนี้มีหน้าตาปรากฏในส่วนของตรงไหนบ้าง เราก็ทำการตกแต่งเข้าไป แต่ว่าในส่วนตรงนี้เนี่ย เราสามารถเพิ่มเติมหรือแก้ไขได้โดยการที่เราเนี่ยทำการเลื่อนลงมายังที่ด้านล่างสุดในส่วนของ widget แล้วก็มาที่คำสั่งมาที่คำสั่งแก้ไขนะครับ จากนั้นคุณก็ทำการเริ่มปรับแต่ง widget ได้อย่างตามใจชอบของคุณนะครับ เมื่อเราปรับแต่งเสร็จแล้วให้เรามาที่คำสั่งที่เขาว่าเสร็จสิ้นเพียงแค่นี้หน้า widget ของเราก็ทำการปรับแต่งให้ตามที่เราแต่งเอาไว้อย่างอัตโนมัตินะครับ และในหน้า widget ตรงนี้มันไม่ได้มีเพียงแค่ในหน้า Home แต่ยังไปปรากฏอีกทีในหน้าในส่วนของ notification นะครับ ก็คือในหน้าของแถบแจ้งเตือนนั่นเอง สี่ เลื่อนแถบ Dock ง่ายนิดเดียว ในแถบ Dock ตรงนี้ก็คือเป็นแถบที่ว่าเราเปิดแอปพลิเคชันทางลัดนะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งฟีเจอร์ในตำนานของ Apple ได้เลยก็ว่าได้นะครับ โดยในส่วนตรงนี้ให้เราเนี่ยทำการ ปักหมุดแอปพลิเคชันที่เราจะใช้งานบ่อยๆกันนะครับ แล้วก็ทำการปักหมุดวางเอาไว้ในส่วนของแถบ Dock ตรงนี้นะครับ หรือในขณะที่ว่าเรากำลังเปิดใช้งานในหน้าแอปพลิเคชันแอปใดแอปหนึ่งนะครับ และเราต้องการเนี่ยให้เห็นในส่วนของหน้า Dock ตรงนี้นะครับ เราก็เพียงแค่กวาดแถบด้านล่างสุดของหน้าจอนะครับ กวาดขึ้นลงมานิดเดียวแบบนี้นะครับ และแถบ Dock ตรงนี้ก็จะโผล่มาให้เราเห็นได้แล้วนะครับ อย่างอัตโนมัติ ห้า สลับหน้า Recent App สลับหน้า Recent App ตรงนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเราได้เปิดแอปพลิเคชันค้างเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ในระหว่างที่เราเปิดในหน้าแอปใดแอปหนึ่งที่เราใช้งานอยู่ณตอนนั้นนะครับ และต้องการที่จะเปิด แอปพลิเคชันที่เราได้เปิดเอาไว้แล้วก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็เพียงแค่ทำการเลื่อนนะครับ บริเวณที่แถบด้านล่างสุด ของหน้าจอนะครับมีลักษณะอย่างนี้ แล้วก็ปัดไปทางด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับ ก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานได้เลยว่าต้องการจะเปิดในหน้าแอป Recent App ตัวไหนนะครับ แล้วก็ปัดเข้าไปนะครับ ก็ได้เจอหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ปัดซ้ายปัดขวา ตรงนี้ก็เลือกอยากจะเปิดในหน้าแอป Recent App ตรงไหนก็แล้วแต่ตามความผู้ใช้งานของแต่ละคนนะครับ หก เข้าหน้า Home ง่ายนิดเดียว การเข้าหน้า Home ตรงนี้โดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยเราก็ทำการปัดขึ้นตรงนี้ใช่ไหมครับ ปัดขึ้นก็คือปัดจากขอบหน้าล่างสุดของหน้าจอเนี่ยปัดขึ้นมาเพียงแค่ครั้งเดียว เพียงแค่นี้ก็จะได้ทำการเข้าสู่หน้า Home ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันจะมีอีกวิธีหนึ่งที่ว่าง่ายกว่านั้นนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าคือไม่ต้องคิดอะไรมากเลย นั่นก็คือโดยการที่ว่าเราเอาห้านิ้วของเราทั้งหมดนะครับ หุบเข้ามาอย่างนี้ แค่นี้ก็ทำการเข้าสู่หน้าจอหลักได้อย่างง่ายดายนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราทำซ้ำอีกครั้งนะครับ ก็จะเป็นการเด้งเข้าสู่ในส่วนของหน้าจอ Home นะครับ ก็ได้ง่ายเช่นเดียวกัน โดยที่เราไม่ต้องกวาดไปกวาดมาแบบนี้อยู่นะครับ เจ็ด Split Screen หรือการแบ่งแอปพลิเคชัน สอง หน้าจอ ในส่วนตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าหลายคนเนี่ยก็อาจจะคุ้นเคยกับฟีเจอร์นี้ โดยในฟีเจอร์ตรงนี้ได้มีมาก่อนในส่วนของ Android นะครับ เวอร์ชัน เจ็ดจุดศูนย์ Nougat นะครับ โดยวิธีการใช้งานในฟีเจอร์ตรงนี้นะครับ ให้คุณเนี่ยทำการเปิดแอปพลิเคชันแอปใดแอปหนึ่งก่อน แล้วก็จากนั้นทำการกวาดในแท็บ Dock ขึ้นมา แล้วก็ทำการแตะค้างในส่วนของแอป Dock ตรงนี้ แตะค้างเอาไว้แล้วก็ไปยังบริเวณทางด้านซ้ายหรือด้านขวาฝั่งไหนก็ได้ครับฝั่งใดฝั่งหนึ่ง แล้วสังเกตได้ดีนะครับว่าในส่วนของแอปพลิเคชันตัวนี้จะมีบริเวณพื้นที่สีดำให้เราทำการเนี่ยวางแอปที่เราลากเอาไว้เนี่ยใส่เอาไว้ในส่วนตรงนั้นได้เลยนะครับ เพียงแค่นี้ในส่วนของหน้าจอก็จะทำการแบ่งแอปพลิเคชันให้อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ และในระหว่างที่เราแบ่งหน้าจอในส่วนตรงนี้ครับเรายังสามารถปรับขนาดหน้าจอของแอปพลิเคชันตรงนี้ได้ว่าเราต้องการให้แอปในแต่ละส่วนนี้มีขนาดพื้นที่เท่าไหร่ แล้วก็สามารถปรับได้ตามใจชอบได้เลยครับ แปด Slide View Slide View ก็คือเป็นการแบ่งแอปพลิเคชันอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าในส่วนตรงนี้จะเป็นการแบ่งแอปพลิเคชันแบบหน้าต่างแบบลอยนะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้ก็จะไม่ได้แตกต่างอะไรกับในส่วนของ Split View มาก เราเพียงแค่เปิดแอปพลิเคชันที่อยู่ในหน้าแถบ Dock ตรงนี้ แตะค้างเอาไว้ แล้วก็วางในตำแหน่งใดก็ได้ครับผม ในทางด้านซ้ายหรือทางด้านขวาก็ได้นะครับ แต่ว่ายังไม่หมดเพียงแค่นี้ เรายังสามารถเปิดแอปพลิเคชันอย่างอื่นที่เราต้องการจะแยกเป็นหน้าต่างลอยนะครับ แล้วก็สามารถลากแอปในแท็บ Dock ตรงนี้ไปวางในส่วนของ Slide View ตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถแบ่งหน้าจอได้อย่างง่ายดายนะครับ และยังไม่หมดเพียงแค่นี้ เรายังสามารถซ่อนหน้าต่าง Slide View ตรงนี้ไปยังขอบหน้าจอที่เราต้องการจะซ่อนไว้ก็ได้นะครับ แต่ว่าเวลาเราเปิดใช้งานเรียกมาอีกครั้งหนึงเราก็ทำการปัดเก็บไปได้นะครับ ในส่วนของขอบหน้าจอ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเรียกตัวนี้ใช้งานกลับเข้ามาใหม่อีกหนึ่งครั้งเราก็ทำการกวาดเข้าหานะครับ เพื่อเป็นการเรียกใช้งานในส่วนของ Slide View นะครับ เก้า ทำ Slide View ให้เป็นในส่วนของ Split Screen โดยในส่วนตรงนี้เราก็สามารถแปลงจากในส่วนของ Slide View ตรงนี้นะครับ ให้แปลงไปยังในส่วนของ Split Screen หรือการแบ่งหน้าจอนะครับ โดยในส่วนตรงนี้เราทำได้ง่ายมาก เพียงแค่เราแตะขีดนะครับบริเวณด้านบนในส่วนของ Slide View ตรงนี้ แตะค้างเอาไว้แล้วก็เลื่อนไปยังขอบทางด้านซ้ายหรือด้านขวาของหน้าจอนะครับ แล้วก็จากนั้นทำการปล่อยค้างเอาไว้นะครับ เพียงแค่นี้แล้วก็ได้ทำการแปลงจากในส่วนของ Slide View ตรงนี้ให้กลายเป็น Split Screen ได้อย่างง่ายดายนะครับ แต่ว่าในส่วนของ สอง ฟีเจอร์นี้อย่าง Split Screen และรวมไปถึง Slide View นะครับ จะมีข้อจำกัดตรงที่ว่าคือยังมีบางแอปพลิเคชันที่ยังไม่รองรับกับฟีเจอร์ตรงนี้ได้ทั้งหมดนะครับสิบย่อขยายแป้นพิมพ์ของเราได้ ในส่วนตรงนี้คือเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งกิมมิคของ Apple ได้เลยก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือเราสามารถทำการย่อให้มีขนาดเล็กลง และรวมไปถึงการขยายตรงนี้เราก็สามารถทำได้ง่ายนะครับ และยังไม่หมดเพียงแค่นี้ เรายังสามารถแบ่งแป้นพิมพ์ของ iPad นะครับให้ทำการแยกออกเป็นสองฝั่งทางด้านซ้ายและด้านขวา ซึ่งในการแบ่งแยกแป้นพิมพ์ในส่วนตรงนี้จะทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกว่าในการพิมพ์แป้นพิมพ์ตรงนี้จะพิมพ์ได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้แป้นพิมพ์ที่เราแยกเอาไว้ก่อนหน้านี้เราก็สามารถใช้นิ้วสองนิ้วเนี่ยหุบเข้าหาเพื่อทำให้แป้นพิมพ์ของเราเนี่ยกลายมาเป็นในโหมดขยายนะครับเต็มหน้าจอได้อย่างปกตินะครับและทั้งหมดนี้คือ สิบ Gesture สำคัญสำหรับ iPad ที่ช่วยให้การใช้งาน iPad ของเราง่ายขึ้นนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้รับชมคลิปนี้ก็สามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับในชีวิตประจำวันนะครับ ก่อนจะลากันไปนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันนะครับและถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งรับชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกนั้นฝากกด Subscribe และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและเทคนิคดีๆจากพวกเรานะครับ เพราะนี่คือ sd Tech Trick เพราะเทคโนโลยีไม่มีที่สิ้นสุด เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ